สวัสดีจ้า พบกับปุยอีกแล้วนะจ้า คลิปนี้สิเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี่นะคะ มื้อนี้ปุยกสิมาสรุปเนาะค่ะบนล่างให้เนาะจ้า3ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะสำหรับงวดนี้เนาะ ว่า ปุยสิมักตัวใดเนาะจ้าตัวใดเด่นตัวใดมาแรงสำหรับช่องของปุยเนาะ ปุยก็สิสรุปตามสูตรที่ได้เนาะค่ะ พอเดี๋ยวนี้มีสูตรแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ลงสูตรแล้วก็ตามที่ทุกคนได้เห็นไปเนาะค่ะคันแม่นผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็สิรู้ว่า สูตรเฮาสรุปเป็นตัวใดแน่เนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันที่10บนก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนที่สิสรุปสิเอาให้เบิ่งก่อนว่า งวดนี้นี่ ที่เด่นที่สุดของหลัก10ก็คือ4กับ8เนาะจ้า นี่ค่ะไผยังบ่เบิ่งคลิปก็สามารถไปเบิ่งคลิปตอนเฮ็ดตอนทำได้เนาะจ้า สูตรนี้ถามว่าเดินดีบ่อันนี้ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เนาะ งวดบางยานี่เข้าตัวรองจ้า เพราะมันห่างกันแค่สูตรเดียวนี่จ้าเห็นบ่ สูตรหนึ่งได้12สูตรหนึ่งได้11เนี่ย6กับ7เข้าที่7ค่ะคันเอาสูตรนี้มาตัดเนี่ยมันก็เข้าที่7เนาะ บัดนี้สวดเอ้ย <laughs> สวด งวดก่อนพุ่นนะคะ อันนี้อันเดียวกัน ส่วนงวดเอ้าคืออันเดียวกันอีก อ๋องี้งวด1ตุลาเนาะจ้ะ ออก171เนาะ อันนี้หลุดเด้อจ้ะ เอาให้เบิ่งก่อนนะคะพี่น้องจากที่มันหลุดปุ๊บมันก็กลับมาเข้างวดบางยานี่แต่ก่อนหน้านั้นมันเข้าทุกงวดเด้อจ้ะ อันใดคันมันเข้าแล้วมันหลุดแล้วดีใจไว้โลดจ้ะเนี่ยแสดงว่ามันสิกลับมาเข้าอีกแล้วเนี่ย อันนี้เอาสูตรนี้มาตัดใส่เด่น9รอง3ส่วนมากมันสิเข้าตัวรองเนาะจ้ะ แต่ก็บ่แน่เสมอไปเด้อจ้ะพี่น้องมันห่างกันสูตรเดียวนี่เห็นบ่ มันก็เข้าที่เลข3ออก935นี่จ้ะ ก่อนสิสรุปก็ให้เบิ่งนำกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องสิได้รู้ว่า สูตรเฮามันเป็นตาเข้าบ่ อันนี้475เนาะ เด่นที่4กับ7เนี่ย ได้ซ้ำกันเลย8สูตร เอาสูตรนี้มาตัดปุ๊บ เข้าที่เลข7จ้า สูตร4ตัวบนแล้วจ้ะมาตัดเนี่ย บัดนี้ งวดนี้เนาะเนี่ย 750 มาทั้ง7ทั้ง5เด้ค่ะ เด่นเอาสูตรนี้มาตัดก็ตัดบ่ได้มันมาทั้ง7ทั้ง5ก็เลยต้องเด่นทั้ง7ทั้ง5ค่ะ เด่นเก้าทั้ง2เห็นบ่ค่ะ ส่วนงวดนี้ค่ะ6 6กับ4กะ6มาเนาะค่ะ6มา10สูตร4มา9สูตรนี่ ห่างกันสูตรเดียวแต่ว่า6มาอยู่เอาสูตร4สูตรนี้มาตัดบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่มีมันไปเข้าหลักหน่วยเพราะว่าอัน4ตัวบนอันโอ้4ตัวนี้เนี่ยมันบ่ปักหลักเนาะค่ะสามารถมาได้ทั้ง110หน่วยแต่เราเอามาตัดกันซื่อๆงวดนี้เด้บัดนี้จ้ะ งวดนี้ปุยบ่ทันได้เอา4ตัวนั้นมาตัดเนาะ ปุยเอามาตัดแค่สูตรลับของปุยมันจะเด่นที่4กับ8ที่จริงมันมี6นำนี่จ้ะพี่น้องผู้ใดมัก6ก็บ่ต้องตัดทิ่มก็ได้เนาะค่ะเนี่ย มันสิมี4มี6มี7เอ้ย4มี6มี8ได้7สูตรซ้ำกันเด่นซ้ำกันเลยจ้ะ แต่ว่าคันเอาสูตรนี้มาตัดคันสูตรนี้บ่หลุดเนาะอันนี้เป็นสูตรหลัก10คือกัน มันก็สิได้อยู่ที่4กับ8นะจ๊ะ เนี่ย4กับ8เด่นสุดสำหรับหลัก10งวดนี้ คันไปสิเอาสูตร4ตัวนั้นมาตัดตัดบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหยัง เพราะว่า มันบ่มี เลย สงสัยมันสิเข้าหลักหน่วยไปคิดว่า มันสิเข้าหลักหน่วยเนาะมันมีเลข9เลข0เลข1เลข2เนาะค่ะ สูตรสี่เลขมาบนของงวดนี้เนาะ ที่ไปเอามาตัดทุกงวดนะคะ เพราะฉะนั้นไปคิดว่ามันสิมา หลักหน่วยเฮาก็เอาอันนี้ไปเป็น หลัก10เลข4กับเลข8เด่นซ้ำกันเลยจ้าไผมักตัวใดก็เลือกเอาเลือกบ่ได้ก็เอาทั้งสองค่ะ4กับ8เด่นสุดค่ะ7สูตรเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ต่อไปเฮามาเบิ่งโอ้ยเอาให้เบิ่งหลัก10ก่อนเนาะลืมเอาให้เบิ่งหลักร้อยก่อน ต่อไปเฮามาเบิ่งหลักร้อยกันจ้ะพี่น้องโอ้ย อันนั้นคือมันหลุดแล้วเนาะพัดลมพัด ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้หลักร้อยจ้า หลักร้อยของงวดนี้ งวดนี้เด่นที่8ค่ะ ร่องที่5 4 7แต่สำหรับปุ๋ยเด่นสุดก็คือ8กับ4ขั้นให้ปุ๋ยเลือกเนาะ8กับ4ปุ๋ยมักที่สุดแต่เด่นที่สุดก็คือ8ละจ้ะ เบิ่งงวดที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็คือ เนี่ย เด่นที่สุดก็คือเลข 3 ออก 372 เนี่ยค่ะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย 14 สูตร ซ้ำกัน งวดนี้ก็ 14 สูตรคือกัน งวดที่แล้ว แต่ว่ามันห่างกันหลายเด้ ห่างกันได้หลายสุดหั้น 11 สูตรเนาะ แต่อันนี้ห่างกัน อ๋อ มี 12 สูตร คือเลข 5 11 ส่ำว่าสูสีจ้า เพราะฉะนั้นปุยก็เลือกตัวเด่นคือเก่าเนาะค่ะ เอา 8 เป็นหลักร้อยเนาะค่ะ จากสถิติเนาะค่ะ บัดนี้ สถิติ อันนี้งวด 1 ตุลาเฮ็ดไว้หลายอัน อันนี้งวดที่ออก 935 ซุมนี้เข้าอยู่ค่ะ เข้าตลอดค่ะ เข้าตัวเด่นเลย เนี่ย 935 ก็เข้าที่เลข 9 เลย 475 คันมันได้หลายๆ สูตรจั่งซี้แบบ มันมาแน่นอนค่ะ นี่เห็นบ่ ได้ 4 ส่วนมากเนาะค่ะ มันสิมาเนาะ ได้ 7 ได้ 19 สูตรจั่งซี้ออก 750 ค่ะ 2 ได้ 18 สูตรจั่งซี้ เด่น 2 ไปเลยตัวเดียว ออก 261 จ้า นี่ 7 ได้ 15 สูตร ออก 725 ค่ะ มันห่างกันหลายสูตรจั่งซี้ ปุยสิบ่เอาตัวรองมาเลย ปุยเอาตัวเด่นตัวเดียวเลยเนาะค่ะ อันนี้ออก 517 5 มาทั้งเบิด 18 สูตรเนาะค่ะ อันนี้ 861 งวดนี้ งวด 861 นี่มา 13 สูตร เลข 8 ก็ยังมาอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง 6 ได้ 12 สูตร เข้าหลัก 10 บางเทื่อมันก็เข้านำกันแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ 97 สูตรมาค่ะ 972 นี่แหละค่ะ จากสถิติย้อนหลัง ถามว่าผิดจักงวดเนาะ สูตรนี้นี่ มันยังบ่อันนั้นเนาะ นี่มีงวดเดียว 1 ตุลาที่มันไปเข้าตัวรอง เข้าเลข 1 ตัวรองเด่น 3 เนี่ย งวดนี้เลข 3 ได้จักสูตร 14 สูตรคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง แต่มันบ่มา มันไปเข้าตัวรอง ตัวที่ 11 สูตรเด้อจ้ะ นี่กะ ผู้ใดมักตัวรองก็ลองฮองท้องไว้เนาะค่ะเนี่ย 5 4 7 5 4 7 8 เด่นสุด 8 จับเป็นตัวหลัก ผู้ใดงบหน่อยฟาด 8 ตัวเดียวค่ะ ผู้ใดมีงบรองลงมาเนี่ยก็เอานี่ใส่ไปจ้ะ ต่อไปเป็นหลักหน่วยค่ะพี่น้อง คลิปนี้คือเป็นตาโดนเถอะ หลักหน่วยบน หลักหน่วยบน ย้อนหลังให้เบิ่งจักงวดเนี่ย เอ้า ที่จริงไปเฮ็ดไว้ มีอีกอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามันอยู่ไสเนาะ บ่ได้หยิบไว้นำกันเนาะจ้ะ ไปไสบุ จะให้เบิ่งว่ามันเข้าบ่ มันก็เข้าอยู่ค่ะ งวดนั้นก็เข้าตัวเด่นที่เฮ็ดไว้ แต่ว่าจักอยู่ไสบุจ้ะพี่น้องจ้ะ แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เห็นแล้วเนาะจ้ะ นี่ หน่วยบนงวดออก 171 เนาะค่ะ งวดนั้นเด่น1 1ได้16สูตร5ได้12สูตร2ก็ได้15สูตรเนี่ยค่ะตัวเด่นตัวเดียวคือ เลข1เนาะห่างกันแค่สูตรเดียวแต่มันก็มาเนาะค่ะออก171เนาะจ้ะ มาเบิ่งงวดนี้ หน่วยบน9มา14สูตร0มา13สูตรเนี่ยค่ะห่างกันสูตรเดียวนี่จ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็7กับ8ก็เป็นตัวรองลงมา เป็นตัวรองลงมาจาก หลักหน่วยเนาะ เพราะฉะนั้นไปจิจัดสูตรได้นี่ค่ะตามนี้ละเด่น9รอง0เดี๋ยวไปสิมาสรุปให้เลยนะบัดนี้บน โอ้ยังบ่เบิดเด้ค่ะ เดี๋ยวสรุปให้ก่อนเนาะ3ตัวบนก่อน3ตัวบนก็สิมี เอาตัวเด่นที่สุดก่อนนะคะ8 4 9 8 8 9อันนี้คือ เด่นสุดนะคะเด่นสุด เด่น รอง ตัวรองของเฮาก็คือ840 880หมายถึงอันนี้เด้เด่นเนาะไปเฮ็ดผิดตัวเนี่ย ว่าเป็นหยังค่ะพี่น้อง ไปสินี่เนาะเด่นเนาะค่ะเนี่ย เด่นที่มักที่สุดเพราะว่างวดนี้ปุยมัก4ปุยมัก4หลายกว่า8จ้ะปุยก็เลยเลือกอันตุน2อันนี้เป็นเด่น งบหน่อย เล่น2ตัวนี้ซ้ำนี้อันนี้ก็ติดไว้จักนิดหน่อยก็ได้ค่ะว่าเป็นหยังเนาะ แล้วก็ บนบัดนี้ บนเราก็จะเอาตามนี้แล้วจ้ะ เด่นสุด49แล้วก็40 89 80ล่างได้บัดนี้ ล่าง ล่างมักหยังล่างมัก2ค่ะพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งล่างก่อน ก่อนที่สิสรุปล่าง ไม่ใช่ละ ล่างข่อย เด่นล่าง เนี่ย เด่นล่าง เลข2เด่นที่สุดเลยค่ะ เลข2ได้ทั้งหมด18สูตร สถิตินี่ถือว่าหลายอยู่เด้นี่จ้ะ18สูตรนี่รอง1แล้วก็รอง3รอง8รอง9เด่นสุดคือ2รองลงมาจาก2ก็คือเลข1จ้ะ แล้วก็นี่คลิปอันนี้ที่เฮ็ดได้เนาะหน่วยล่างได้ที่9แล้วก็0แล้วก็6เนาะค่ะมีเลข9นี่ปุยบ่แน่ใจว่ามันจะมาล่างบ่เนาะแต่ว่าปุยมักบนเนาะค่ะงวดนี้แต่มันอยู่ทุกหม้องเลยแหมอยู่เทิง10อยู่เทิงหน่วยของล่างนี่จ้ะหรือมันสิมาล่างก็แต่ก็เอาเป็นตัวเด่นไว้อยู่ดอกค่ะเด่นสุด1กับ9เห็นบ่ค่ะหลัก10หรือแม่น9สิมาล่างละ0สิมาบนบ่ค่ะพี่น้องนี่จ้ะเด่นที่สุดก็คือ1 1ได้ทั้งเบิด14สูตรหลัก10นั่นล่ะค่ะรอง9แต่ว่าอันนี้ถามว่ามันคือบ่เข้ากันกับอันนี้เนาะเลข2มันมาแต่ไสเนาะเลข2มันเป็นอีกสูตรหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง9กับ9มันชนกันแล้วไงปุยก็เลยเพราะว่าลางเทื่อมันก็เข้า10เข้าหน่วยมันบ่ตลอดหั้นนะจ้ะเนี่ยปุยก็เลยจับมาใส่กันเลย2กับ9ตัวเด่นกับ1นี่ค่ะล่างก็เลยสิเป็น1 2 9 2 6 2แล้วก็4 2ที่จริงมัก3นำอยู่4 2กัน 43เนาะค่ะถามว่าตัวมักบัดนี้ตัวเน้นของอันนี้นะตัวเน้นมันสิมาบ่เน้นมักที่สุดก็คือ92ค่ะแล้วก็62ค่ะอันนี้คือมักที่สุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตามนี้เลยค่ะสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ค่ะนี่จ้ะสามารถนำไปเล่นได้เนาะค่ะเป็นซื้อลอตเตอรี่ซื้ออันใดก็ว่ากันไปเนาะค่ะสายวิ่งสายรูดนะคะบนสายวิ่งสายรูดบนรูดนี่เลยค่ะล่าง ล่างรูด นี่นะคะ คันมันบ่สลับกันเนาะ คันมันมาตามสูตรมันก็สิตามนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า มักแฮง 4 กับ 9 เนาะ งวดนี้ แต่ว่า 2 นี่มักล่าง ตามนี้เด้อจ้าพี่น้อง 12 นี่ก็เป็นที่จริงเป็นตัวเด่นที่สุดของสูตรเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ตามความชอบของปุย นี่ตัวเด่นที่สุดเด้อค่ะ ผู้ใดเบิ่งตามสูตรก็เอาตัวนี้เด้อ เด่นสุด ตามนี้ละจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า